วันนี้ทำไมเงียบจังเลยเนาะลูกค้าทำไมไม่มา เราก็จัดของอยู่เนี้ยโอ้ยเงียบจังเนาะ ลูกค้าเราทำไมไม่มา ขอให้ลูกค้าขอให้เฮงๆนะคะ ลูกค้าไปไหนหมดเนี่ยวันนี้อากาศ ร้อน สงสัย อยู่ห้องแอร์หมด เงียบเงียบเนาะ สวยๆเชิญค่ะ เดี๋ยวต้องดู เฟซดูไลน์หน่อยว่ามีใครมาสั่งกระเป๋าเรามั่ง ของใช้ เพราะว่า อ้อ มีฝรั่งทักมานี่ อุ๊ยเราจะทำยังไงดีเราไม่รู้เลยเนี่ย เอ๊ะเราจะไปถามใครเนาะ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่เก่ง อ๋อลูกค้า มาดูกระเป๋าเหรอคะ วานดูนี่หน่อยสิคะ พอดีภาษาอังกฤษ ฝรั่งทักมาว่า จะมาดูของอะค่ะ แต่นี้เราพูดไม่ออก พูดไม่เป็น เหรอคะ
ไม่ได้เลยค่ะเรื่องภาษา
เหรอคะอ๋อ ขอบคุณมากค่ะ เอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ฟังไม่ออก จะอาศัยใครดีเนาะโอ้โห เพราะว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษ นึก อ๋อนึกขึ้นได้แล้วกศน.วัดไชโยของเรามีครู ไม่รู้ว่าเขารับ เรียนภาษาอังกฤษหรือเปล่าเราต้องการรู้ภาษาอังกฤษอยากจะพูดเพราะเราเสียดายเดี๋ยวจะโทรหา ครูโฉมซะหน่อยว่าเขารับเรียนหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวโทร ฮัลโหล ครูโฉมเหรอคะ
สวัสดีค่ะพี่ลุง
ขอปรึกษาอะไรหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่า มีต่างชาติ ต้องการซื้อของแต่ว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษจะให้ครูโฉม ช่วย สอนภาษาอังกฤษให้หน่อยนะคะ
อ๋อ เรื่องแค่นี้เอง ทางกศน.เราเปิดโครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ถ้าพี่ลุงสนใจก็มาสมัครเข้ามาอบรมได้เลยนะคะ
อ๋อได้ใช่ไหมคะ จะได้ไปสมัครอะค่ะ เพราะว่าต้องการเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากกศน.ที่เขามีเรียนกันนะคะ โอเคไหมคะคุณโสมแล้วเดี๋ยวจะไปสมัครอะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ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  โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรค้าขาย ณ กศน.อำเภอไชโย ตำบลไชโย อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ระหว่างวันที่ 12-13 มิถุนายน 2564 และวันที่ 19-20 มิถุนายน 2564 เป้าหมายผู้เรียน 15 คน
Hello everybody, welcome to Suki Travel Channel. Today we will tour at ตลาดต้องชมวัดไชโย Let's go, follow me.
Hello, excuse me. What can you do for you?
I would like to buy a plastic basket.
This color is very popular.
Really?
Really?
How much?
100 baht. May I take your order?
Yes, I will take it.
Oh, okay. Thank you. You come again. <laughs>